โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้กับผมคิมนะครับ นี่
สวัสดีค่ะ
คุณคิดว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
ไม่รู้อ่ะ
ตอนนี้ผมอยู่โรงเรียนนะครับ ขออภัยในเสียงรบกวนต่างๆด้วยนะครับ จะพามาดูโรงเรียนของพวกเราเอง มีภาพผนังที่โรงเรียนเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูนะครับ ขอเวลากลับกล้องครับ ก็จะเป็นภาพแรกของเราเองนะครับ ภาพเป็นภาพเฮลิคอปเตอร์นะครับ เขื่อน เป็นบอกเขื่อนนะครับ
ไปเดินต้นไม้
ต้นไม้
และขี้นก
<laughs> แล้วก็ขี้นก
นี่ก็นก
นี่เป็นสวนประมงของทางโรงเรียนที่จ้างคนมาวาด ส่วนนี้คือโครงสร้างของโรงเรียนเราเองนะครับ
โรงเรียน
นี่คือการ ที่เราจะพัฒนาการนะครับ จากโรงเรียนกลายเป็นสวนสาธารณะเราเล่นนะครับ เราจะขึ้นไปข้างบนต่อไหมครับคุณแพน
ใช่ครับไปทางโน้นครับผม
ไปเดินไป ให้เป็นผมแทน
เร็วไอ้คิดมาเร็ว
ส่วนนี้ก็จะเป็นภาพนะครับ นี่นะครับ
ภาพวันลอยกระทง เสียงตัว ขออภัยเสียง
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปนั่งภาคอยู่ดีนะครับ นักเรียนสองคน ผู้เต้นด้วยกัน ก็เป็นคนเข้าไปเสือก
กดเข้าทำไม
พอเข้ามานะครับ ก็จะเจอเสียงรบกวนแบบนี้นะครับ จอย
ว่าเอาส่งไปเลย
ต่อไปนะครับเราจะเป็นการ โอ๊ยเหนื่อย มา จะมาดูว่า ถ้า ผมนะครับ ลงบันไดแบบรวดเร็ว และไปดูสิ่งของที่ คนอื่นเขามีกันนะครับ คุณครูนะครับ ครูก็จะแจกขนมครับ Enjoy.
ร้อนเหรอ ไม่ร้อน
Enjoy. นั่งสงบนิ่มครับทุกคน
ไปคิดว่าตอนนี้
ใช่
อะไรไม่บอกว่า เส้นต่อเน็ต
ทักทายคนดูหน่อยดิ
ตามชื่อไป เขาก็ต้องเป็นคนเส้นต่อเน็ต
ตัดเด ไลท์ลืมอัดคลิป ดีมาก
เดี๋ยวมันมา
กูไปแล้วนะครับ คิดว่าเราจะทำอะไรกันต่อดี
เพลง การ์ตูน
ขอไปคิดแป๊บนึงนะครับ ว่าเราจะทำอะไรกันต่อ
เล่น Roblox
ปัญญาขึ้นมาแล้วปัญญาปัญญามาแล้วปัญญามาแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงจะถ่ายทำไม
ปัญญามาแล้วกูจะลงคลิปปัญญามาแล้วไม่มีอะไรทำนอนคิดว่าจะไปทำอะไรนะครับ เราก็ไม่รู้
เอาไปเอาไปเอาไป รถ รถมาดิ รถ
ดูสาวๆเขาเต้น
ไปซื้อมาม่าดีกว่า
ทักทายหน่อย
เป็น เพราะมันเป็นแท็กเลย
เออนี่คือการทักทายของมันนะครับมัน
ได้เลยพี่จะงง
เป็น ล้อเล่นนะครับทุกคน
ก็ว่าอยู่
เล่นโทรศัพท์เพื่อนอยู่ สมุด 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 ไปทางไหนก็ไม่แต่สมุด ก็ไก่คือเคพุทธ มันตายแน่ทุกคน เก็บตัวดูคนตายเลยนะครับ คนบ้า ดูเด็กนั่งหน้าอังคารนะครับ ไม่มีอะไรทำคนที่ทำอะไรครับ Roblox นะครับ เขาเต้นกันนะครับ
อย่าถ่ายฉัน
คนนี้เขามาแบ่งขนมนะครับ
ไม่รู้ว่า
คนนี้เขาทำอะไรไม่รู้นะครับ ย้อนกลับมาดูที่คน เล่น Roblox ไม่เล่น ช็อกแล้วกัน อ้าวเปิดฟ้าไม่ได้อีก กระดานนี้ เดี๋ยวมือเลอะอีก ไม่เล่นก็ได้วะ ดูพัดลม โรงเรียนเรา ไม่มีแอร์ โรงเรียนเล็กๆ แต่สอนดีมาก เย่
หลบเด้
เดี๋ยวเขาทำกัน เขาเล่นกัน แอบถ่ายเด็กก่อน ทักทายคนดูหน่อยครับ ทักทายคนดูหน่อยครับ
อันนี้เองเล่น
ทักทายคนดูหน่อยครับ คุณเพชร ทักทายคนดู
เอ็งย้อนกลับไอเพชร
อ้าว ดูคนบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับการรีวิวอาคารชั้นบนนะครับ